ตำรวจภูเก็ตและฝ่ายความมั่นคงเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบยานพาหนะเข้าออกพื้นที่ค่ะ หลังจากที่ไปพบรถซุกวัตถุต้องสงสัยว่าจะเป็นระเบิดที่มีผู้ต้องสงสัยให้การบอกว่าได้รับจ้างให้ไปส่งที่ภูเก็ต ขณะที่เจ้าหน้าที่นำตัวชายชาวปัตตานี2คนไปยังศูนย์ซักถามเพื่อขยายผล เบื้องต้นพบวัตถุต้องสงสัยลักษณะคล้ายชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องที่ใช้ในการก่อเหตุรุนแรงในจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ความคืบหน้ากรณีชายชาวปัตตานี2คนขับรถนำวัตถุต้องสงสัยว่าจะเป็นระเบิด อ้างว่าได้รับจ้างเดินทางไปยังจังหวัดภูเก็ต ได้รับการว่าจ้างให้เดินทางไปยังจังหวัดภูเก็ตนะคะ แต่ถูกตำรวจสภ.เมืองพังงาตรวจยึดและควบคุมตัวได้เมื่อวานนี้ ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดเผยว่าขณะนี้เชิญตัวทั้งสองคนไปยังศูนย์ซักถามสำนักงานตำรวจแห่งชาติในอำเภอเมืองจังหวัดยะลาแล้ว จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่านอกจากภูมิลำเนาของทั้งสองคนแล้ว วัตถุต้องสงสัยที่ตรวจพบมีชิ้นส่วนคล้ายวัตถุระเบิดที่ใช้ก่อเหตุรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ยังคงต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
ลักษณะคล้ายเครื่องจุดระเบิดนะครับก็มีการทำลาย ชิ้นส่วนหลายชิ้นเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกับระเบิดวัตถุระเบิดแสวงเครื่องที่ถูกใช้ในทางสามจังหวัดนะครับ แต่ว่าตัวดินระเบิด หรือว่าตัวสารระเบิดเนี่ยยังไม่ได้ตรวจสอบยืนยันว่าเป็นสารระเบิดชนิดใด ไม่มีดินหลักนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าจะตอบเลยมันไม่สามารถจะตอบได้ว่ามันจะเป็นระเบิดลักษณะไหนหรือแบบใดนะครับ